เอาแม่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 บรรยากาศที่สะพานครับพี่น้อง บ้านกุตลมหวานกันไปเลยสวบบึ้ม สามฉากครับพี่น้องเรามาลุ้นกัน ชาวบ้านนะครับหลังจากที่น้ำมานะครับ เราก็จะเริ่มกันเลย โอ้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 อย่าอย่าอย่าคิดสั้นครับพี่รัต พี่รัตอย่าคิดสั้น มีชาไหนจะได้โตครับผม เอามาดูน้ำแน่
มันบ่มี
ยังยังไม่โฟกัสชาไหนเป็นทางการครับผม
ไหลค่อยๆนึงเนาะ
มาแท้มาแท้วะนะ ซูมใครได้มั่งซูมใครได้มั่งครับพี่น้องปึ๊บเรียกน้ำย่อย ฉานั้นก่อนเป็นไง มีการโยกโยกใจเย็นนะครับพี่น้องบรรจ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 งใจเย็นใจเย็น โอ้โหโอ้ โอ้ ซูมยากเหลือเกินครับพี่น้อง จะจับยังไงกล้องเนี่ย
ไม่อยู่อย่างนั้นวันนี้โอ้ยไม่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บชานั้นพี่น้องกลางเลยครับกลางเลย
นั่นนั่นมาแล้ว
กลางครับกลางเลย
มาแล้ว
พี่ชายพี่ชายมีตัวไหมพี่พี่ชายมีตัวไหม ปลาเนื้อแข็งปึ๊บปึ๊บเออช่างรัดว่าไงช่างรัดมีไหม ช่างรัดมีช่างรัดมีครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพียงหนึ่งตัว
ขอดูช่างรัดครับพี่น้อง ช่างรัดครับมีผลงานครับช่างรัดมีผลงาน
มีผลงานหนึ่งตัว
ตะเพียนครับตะเพียนหนึ่งโตครับพี่น้องหนึ่งโต
เอาอะไรมานี่อยู่อ่ะ
พี่ชัยพี่ชายชัยภูมิมีไหมครับพี่
ปลาเนื้อแข็งสาม
ปลาเนื้อแข็งสามโตมามาแล้วชาติสุดท้ายครับพี่น้องป๊าดนี่เลยเปิดเลยทิมท่านเลยเป็นไงเป็นไงครับพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ย
มีป่าทุน
ปื๊ดมาไหมจอกอะจอกขึ้นมาข้าวก็ได้บักใหญ่
มีป่าทุน ไม่มีทักตัว
ปึ๊บ ประกาศผลเรียบร้อยยังยังยังไม่เรียบร้อยเดี๋ยว ไม่มีเลยครับพี่น้องประกาศผลเรียบร้อยครับผม
ฉีกบ่ฉีก
ช่างรัดช่างรัดครับได้หนึ่งแต้มครับช่างรัดได้หนึ่งแต้ม
มันก็แพงโพด
โลละห้าสิบ
เรียบร้อย
เขาก็ขายโลละห้าสิบเหมือนบ้านตัว
ช่างรัดได้หนึ่งแต้มยกมือหน่อยช่างรัดยกมือหน่อยช่างรัดยกมือหน่อยแม่ไม่ไม่เสือนไม่ขึ้นจากลาเลยครับพี่น้อง